สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ที่ห้วยผึ้ง ที่อำเภอ ที่หน้าว่าการอำเภอห้วยผึ้ง งานกลุ่มเขาใหญ่ อันพามาเบิงบักมี่บักมี่ใหญ่บักมี่ใหญ่เหลิม มันพร้อมสุกแม่นบ่นี่ป๊าดคือหน่วยใหญ่แท้พันธุ์อิหยังอะเหลิม
ทองประเสริฐ
ทอง
ทองประเสริฐ ทองประเสริฐกับ
ทองประเสริฐอันนั้นมันชื่อคือคน
แมนกับถวาย กับถวาย
อ๋อ
อันนี้สุกพร้อมกิน
ลูกละจักหน่วยเอ้ยหน่วยละจักบาท
โลละ40 บาท
โลละ40 บาท อันหน่วยนี่มีจักกิโล
แกะเมล็ดนี่โลละ100
อ่ะอันนี้
อันนี้14 โล
14 กิโล
อันนี้
คูณ 40ป๊าดโธ่
ค่ะ
ขนุนทองประเสริฐ อันนี้แกะแล้ว
แกะเมล็ด
แกะมา เมล็ดก็ไม่มี มีแต่เนื้อ กล่องเท่าไหร่นี่
โลละ40
กล่องละ40 บาท หวานหอม หวานหอม
แล้วก็จอบเบิ่งกันนะ
อันอยู่ในสวนมีตลอดบ่นี่
มีตลอด
เดี๋ยวข่อย สิไปเยี่ยมสวนเจ้าอยู่ อันนี้กล้วยหอมอีหยังนี่ กล้วยหอมกล้วยน้ำว้า
กล้วยมือนางกล้วยไข่กล้วยหอมทอง
ขนุนยักษ์ ขนุนยักษ์ พันทองประเสริฐ
เสียฟุตบอลเด้ อันลูกไอ้เปิ้ลน่ะเด้
ไปไป
ไอ้ปั๊มมันโอน
เดี๋ยวมึงเด้อคอยจะเอาไป
เสื้อให้
ขนุนยักษ์ขนุนยักษ์ ในอำเภอห้วยเพิงนี่มีเจ้าเดียวแม่นบ่ มีแต่เจ้า
เบิดจังหวัดนี่ล่ะ
จังหวัด
เบิดจังหวัดมีแต่เจ้าผู้เดียว โอ้มันเจ้าเป็นบัลลือเสียงอยู่
ค่ะ
ไปใส่ของไปเอา
ข่อยเกิดมาข่อยได้ใส่นามสกุลสามนามสกุล นามสกุลที่แรกมาลือเสียง นามสกุลที่สองขึ้นกับผัวแซ่เตีย นามสกุลที่สามผัวพาไปเปลี่ยนเป็นจีนเสี่ยวซ่าน
จักบาทละนี่
40 บาท
เจ้าคือโชคดีแท้
เขาเพิ่นเปลี่ยนจากแซ่เตียแล้ว
โอ้ ขอบคุณเด้อยายเหลิม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ที่ห้วยผึ้ง